สบายดีพี่น้อง สวัสดีเบิร์ดสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็มาใส่หมองคือเก่าครับ โอ้ ใส่ ไว้วางเที่ยงนี่พี่น้อง ตอนนี้ก็ กำลังสิมากู้เลยพี่น้อง โอ้
โอ้ตัวใหญ่
ปลาตะเพียนพี่น้อง เพียนใหญ่ ก็คือสิมานอยู่พี่น้องมื้อนี้ ติงอยู่นวลๆ มาพี่น้องมา จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวหนุ่ย Channel หน่อยเด้อพี่น้อง
กด
มื้อนี้ก็
แน่อีต้นมัน
มื้อนี้ก็คือสิมานอยู่
อีต้นบ้านนุยแน่กว่าพี่น้อง
เฮ้ยพุ่นน่ะพี่น้อง
พี่น้องบอกกดให้เดี๋ยวว่าไปแลกกินข้าวบ่แซ่บ เฮ้ย
โอ้ตัวนั้น
แล้วสอง
สองแล้วพี่น้องสามแล้วโอ้พุ่นน่ะ
เฮ้ย
โอ้ย มันมันพี่น้องมื้อนี้ก็มันคือเก่า ไปพี่น้องไป เอา ก่อนอื่นก็ชมบรรยากาศ รอบๆข้างไปก่อน
นี่คือนั่งนักวะ ถือบ่
เป็นสีหนักๆบ่ โอ้ก็หลายโตอยู่เนาะหนักแล้ว
ใส่ถือแล้ว โอ้หยุดรถ ดึงมองหยุด
มองเขาก็ยาวคักพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
จะดูว่าถือเต่า โอ้ยถือ
อ้อมจนสุดบ่อเลยพี่น้อง
ใช่ตัวหนึ่งมีโอ้โหหนีแล้วเนี่ย
โอ้ขาดเลยตะแกน
ฮะ
โตนั่นวังหันละมั้งมันหนีเฮาเนาะ
อืม
<laughs>
อืมอืม
สงสัยตัวเงินตัวทองมาลักกิน โอ้มันฮือมองขึ้นไปหญ้าพู้นพี่น้อง โอ้ยพุ่นน่ะ
โอ้
ขาดไปซีกหนึ่ง
เออ อืมอืม
คันมาซ่าอีกหน่อยหนึ่งนี่โอ้ยเบิดเลยพี่น้อง
โอ้มองเป็นขาด โอ้ ถึงปลายหญ้าเลย โอ้
อืม
มุดลงป่า
มาซ้อนนี่กับมานอยู่พี่น้อง ดิ้นดองดองดอง
ดินดองดองโอ้ปลาตะเพียนอยู่ โอ้ มองยาวเลยดิ มองขับมาพังเลย
ปลาได้มันต่ำเข้า
โอ้
พุ่นน่ะโอ้ยอยู่ปลายหญ้าพี่น้อง
ตะเพียนนะ
หญ้าติงอยู่นวลนวล
โอ้มันมีเนาะมันลงติดโอ้โหยาก
ปลายังอ่ะปลานิ่นบ่
มีแต่ปลาตะเพียน
โอ้ปลาตะเพียนคือเก่าพี่น้อง
โอ้ เป็นนั่นแล้วมาเห็ดงาน โอ้นักปลาตะเพียน
มันจะหางแดวแดว
สามตัว